สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาดูคลิปนี้ต่อนะครับ เขาบอกว่าเป็นนักข่าวของเขมรเองนะครับ ลงพื้นที่ชายที่บอกว่าเสียชีวิต เสียชีวิตเพราะอะไร เพราะว่าเขมรมันยิงกันเองนะครับ ไม่ใช่ไทยเรายิงนะครับเขมรเป็นคนเริ่มก่อน สามสิบ กว่านัด ไทยตอบโต้ไป เขมรเองออกมาพูดแล้วนะครับ คือผอ.โรงพยาบาลเขาบอกว่าไม่มีคนตุยนะครับ มีแต่คนบาดเจ็บสามคน และนี่คือนักข่าวเขมรนะครับ ไปลงพื้นที่บ้านผู้ชายคนนั้นที่บอกว่าถูกไทยเราตอบโต้ไปแล้วก็ตุย เนี่ยแหละครับ นักข่าวพวกนี้มันก็บอกว่า เนี่ยคุณเห็นไหม ข้าวปลาอาหารของเขายังอยู่เต็มหม้อเลย เขายังไม่ได้กินอะไรสักคำมาถูกยิงตุยซะแล้ว ช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน ดูเอาสิครับนะ ขนาดนักข่าวเนี่ย มันยังเล่นละครเลยนะครับ ขนาดไหนล่ะครับ นักข่าวเมียนเนี่ย ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับ เนี่ย ลงพื้นที่บ้านคนที่ตุย แล้วไปบอกว่าช่างน่าสงสารเสียเหลือเกิน ตายไปข้าวปลายังไม่ได้กินเลย ถูกยิงตุยเสียแล้วนะ ไม่รู้ใครยิงใครนะครับ มึงยิงกันเองทั้งนั้นเลยนะเมียน พวกมึงการละครกันหมดเลยนะ ทั้งนักข่าว ทั้งทหาร ทั้งอะไรนะโฆษกทหาร เหมือนกันหมดนะครับ ไอ้พวกนี้เอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่น
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ពលរដ្ឋពេលដែលបើទោះបីចាស់ចាស់ក្នុងភូមិនេះអ្នកហែលឆ្លងឆ្អែតហើយជាមួយភ្លើងសង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងរបស់យើងពីអតីតកាលប៉ុន្តែការផ្ទុះនៅសម្លេងអាវុធនេះវានៅតែ។